สวัสดีครับ พบกับพ่อน้องดีมนะครับผม ดีมธนกินทีวีนะครับผมในช่องมนตรีแย้มสำเนียง V สอง นะครับผมฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี เก่าๆนะครับผมที่อยู่ในช่องมนตรีแย้มสำเนียงนะครับ ช่วยมากดไลค์กดแชร์ ช่องใหม่ของเราด้วยนะครับพอดีช่อง ช่องเก่าเรายังเข้าไม่ได้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องมนตรีแย้มสำเนียง V สอง ด้วยนะครับผมวันนี้เราจะพาไปดูน้องดีมเล่นน้ำกันนะครับผม เดี๋ยวให้ดูก่อนนะเห็นไหมเห็นน้องดีมยัง เดี๋ยวเราพาไปดูน้องดีมนะครับผม น้องดีมอยู่ในห้องน้ำนะ ไม่ได้ห้องน้ำห้องน้ำธรรมชาตินะครับผม นี่นะฮะ
ลูกโป่งน้ำ
ทำอะไรอยู่อ่ะ สวัสดี เอฟ ซี ยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี
ลูกโป่งน้ำหนูอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อันนี้นะครับผม ลูกโป่งน้ำนะเราไปซื้อมาที่ตลาดน้ำนะยี่สิบบาท น้องดีมาซื้อมาเล่นนะเดี๋ยวดูอ่ะโอเค อ่ะ แล้วให้ดูนะครับผมนี่คือ เขาเรียกว่ากะละมังนะ กะละมัง
เอาไว้นี่ก่อนนะ
กะละมังซักผ้านี่แหละแต่ว่า เอามาให้น้องดิม <laughs> ลง
เดี๋ยวไม่ใช่ ได้แล้ว เราก็ใส่น้ำ
กดเข้าไปแน่นๆกดแน่นๆ
อุ้ย
นี่นี่นี่เดี๋ยวขึ้นขึ้นแล้วอ่าอ่าเยอะๆเยอะๆยกตรงสูงดิยกตรงสูง
นี่ เดี๋ยวอะไรอยู่ข้างหลังแป๊บนึง เอาอันนี้ออกก่อนนะแป๊บนึงรอก่อน
อ่า กดยกตรงสูงยกตรงสูง
แป๊บนึง มันจะหลุดไหม
ใส่น้ำเข้าไปเยอะๆใส่น้ำไปเยอะๆ
ได้แค่นี้แหละค่ะ
เออยกสูงยกสูง
หนัก <laughs> นี่ดูสิ
เออสีสวยว่ะ
ลูกโป่งเหนียว
เออ
ไม่ใช่ โอ้
ใส่ไป
หนักนะเนี่ย เรามาดูกัน ว่าไม้ทะลุนี่
นี่นะ
นี่
ยี่สิบบาทนะถ้าในเซเว่นก็ประมาณ ขายเป็นคู่คู่ประมาณเจ็ดแปดสิบบาทแหละ โอเค
โอ้โห
โอเคยืนได้ยืนยืนยืนแล้วก็โตะก็โตะลงดูดูดู เออ
ว่าเหลือสองลูก
เออ ไม่เป็นไร เก็บไว้
ได้แล้วค่ะ
เอาใส่น้ำลงไปใส่มา
น่าทำบ่อใหญ่ๆเนาะ
ลงไปข้างล่างลูกนั่นน่ะ
ล้างให้มันโดนให้หมดแล้วค่อยไปเก็บโอ้ยจะ เอาที่มันอยู่ใต้ โอ้น้องโชว์ของเราเรียนได้ใช่ไหมคะ
หมดละหมดละหมดละ
เอาไว้ตรงนี้
พักนี้เราไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผมเพราะว่าโควิด
โอ้ย
ก็มาอะไรก็มานะครับผม และอีกอย่างเราก็ไม่ค่อยได้ไปไหนด้วย ช่วงนี้อาจจะทำคลิปอยู่ที่บ้านนะครับผมเล่นนู่นเล่นนี่นะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องดรีมด้วยนะครับผม เอฟ ซี เก่าๆช่องมนตรีแย้มสำเนียงนะครับฝากด้วยนะอันนี้ช่องใหม่นะมนตรีแย้มสำเนียง V สอง นะ ปาไปดิปาไปนู้น ปาสูงๆปาสูงดิปาสูงๆเอาไม่ไม่ไม่
แต่ อันแรกแค่นี้ อา
นะ
หืม
เฮ้ย ปัง เอามาอีกลูกดิเอามาอีกลูก
เดี๋ยวหนู
เดี๋ยวนะ
หนูกลัวเลย
หนึ่งอุ๊บ
แล้วขอลอง
อีกลูกอีกลูกอีกลูก
แล้วขอลอง
เล่นเป็นเด็กๆเลย อุ๊บ ปากไม่แตกว่ะ
จะไม่แจก งั้นเดี๋ยวหนูขอลองบ้าง
กะละมังจะแตกไหมเนาะ
ไม่แจกหรอ ว้า
อันนี้เดี๋ยวพ่อถ่ายไกลๆอ่ะ โอ้ยไปไปไกลจัง
อ่ะตรงนี้
เออ <laughs>
เดี๋ยวไปเก็บ ว้าย
นี่
แตก
โอ้โห
ไม่แตกไม่แตกหนูไปเก็บก่อน
อ่ะโยนสูงโยนสูงดิอ่ะโยน
Amazing มานี่
โอเคครับผมวันนี้เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะครับผมอ่าเดี๋ยวคลิปยาวไปนะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะอ่าน้องดรีม
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี สวยๆ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย